อันนี้ก็คือยืนอยู่พิงอยู่ข้างหน้า คอยดู ห่านเพื่อนบ้านนะจ๊ะ อยู่ในประตู ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ชีวิตของเจ๊ฟ้านะคะ ธรรมชาติจริงๆเนาะค่ะเนาะอยู่ข้างบ้านเพื่อก็จะมีนะคะสวนกล้วยมีปีกล้วยจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะมีต้นหมักหนอบหมักนาวอยู่ข้างบ้านก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋า ยามฝนตกนะคะน้องห่านเพื่อก็จะออกมาแนวนี้แหละค่ะพี่น้อง ก็เลยรีวิวน้องห่านให้กับพี่ป้านาอาเฮาได้เบิ่งได้ชมกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เลี้ยวไปก็จะเห็นต้นหมักนาวจ้ะพี่น้อง นี่ก็คือน้องห่านค่ะพี่น้องจ๋า เขาไม่ได้กลัวคนเด้อจ้าอันนี้คือเขามักคนนะจ๊ะพี่น้อง สะอาดสะอ้านห่านน่ารักนะคะ ทานาฝนเพื่อก็จะมาร่วมโตกันแบบนี้ล่ะค่ะแต่ฐานนาฮ้อนเพื่อก็จะอยู่กระจัดกระจายกันนะคะพี่น้องจ๋านี่ก็คือนะคะ อ่า เจฟ้าพาไปทัวร์กะจะสรรหานะคะเอามาฝากมาตอนเอาความสวยงามมาให้กับพี่ป้านาอาของเฮาค่ะและใดก็อย่าลืมส่งกำลังให้ใจให้กับเจฟ้าในเด้อจ้าอย่าลืมสนับสนุนช่วยกันดูคลิปให้จบด้วยนะคะ